ขณะนี้เนี่ยประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ถูกเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วเรื่องประเด็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเป็นค่านิยมของโลก นะฮะหลายคนเชื่อว่าที่ใดก็ตามที่มันเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเหมือนกับมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อประชาคมโลกทั้งหมด ในช่วงพฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยองค์การสหประชาชาติจะจัดงานวันรำลึกถึงชาวปาเลสไตน์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นงานของสหประชาชาตินะแล้วงานของสหประชาชาตินี้ก็ได้รับการยอมรับสหประชาชาติต้องการที่จะทำให้งานอย่างนี้มันกระจายออกไปนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่าองค์กรอย่าง พี เอส ซี เนี่ยนะฮะของประเทศไทยเนี่ยเขาก็จัดงานนี้ขึ้นมาทุกปีในช่วงพฤศจิกายนเพื่อที่จะรำลึกถึงความทุกข์ยากของชาวปาเลสไตน์นะฮะเพื่อที่จะทำให้วันวันนี้เนี่ยเป็นวันของสัญลักษณ์ ในเรื่องของความยุติธรรม นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัน วันที่เราต้องพยายามที่จะทำให้ พวกเราทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคนชาวปาเลสไตน์ให้ได้นะอันนี้เป็นความสำคัญของงานที่จัดขึ้นในวันนี้ในศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็เช่นกันนะฮะที่เราก็เห็นว่าเออสหประชาชาติจัดงานนี้ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นแม้แต่สหประชาชาติก็ยังให้ความสำคัญ เราในฐานะที่เป็นประชาคมประชาชนคนไทยเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญด้วยนะฮะวันนี้จึงเกิดขึ้นนะฮะในศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยขณะนี้เนี่ยประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ถูกเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วเรื่องประเด็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเป็นค่านิยมของโลก นะฮะหลายคนเชื่อว่าที่ใดก็ตามที่มันเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเหมือนกับมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อประชาคมโลกทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อมันเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนในดินแดนปาเลสไตน์แล้วก็มันก็มีรายงานของสหประชาชาติออกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจึงกระทบต่อทุกๆสังคมทุกๆประเทศในโลกนี้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยเมื่อมันถูกเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนภายใต้โลกในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะฮะผมคิดว่าเราในฐานะคนไทยเราจึงต้องให้ความสำคัญด้วยนะฮะถ้าหากว่ามันไม่เกิด ประเด็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในปาเลสไตน์เนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศเรื่องความมั่นคงบรรยากาศทางด้านเศรษฐกิจของโลกมันจะดีนะแล้วมันก็จะส่งผลดีต่อประชาคมโลกในภาพรวมด้วย